เพลงหมอลำกันต่อไป น่าสนใจ พรุ่งนี้ฟังเพลงในสนใจครับ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะพูดชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอว26อก35หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะ
เออเหอ
เออเซ็กซี่น่าสูงน่าสีน่าดูน่าดีชีตอ
Father
เชฟบะ
Father
ไม่ล่าไม่ล่านะคลอนะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
เทปะ เสียง เทปะ เสียงนะโอ้อันนี้ เทบะโอเคโอเค เทบะ แหมเธอเทบะ บะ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  Everybody
เชฟบะ
พายุเทวดากันต่อค่ะ
คุณชอบไหมคะไหมคะพูดชา
และหลังละครสวกับคุณตั๊กและคุณศรีสุภาได้ด้วยค่ะ
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอว26อก35หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี
Father
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่น่าสูงน่าสีน่าดูน่าด ที่กอ
Father.
เชฟ ไม่ล่าไม่ล่ามาเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ
รีบมาสู่ขอ
ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
เจ
เชฟ
บะ
เชฟ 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 เชฟ
ลักษณะการทำความผิดของเจ๊ 1. โกงน้ำหนักตาชั่ง เอาเงาะไปแช่น้ำทำให้มันหนักจนผิดปกติ 2. ตั้งราคาขายเกินความเป็นจริงไปมาก และ 3. เอาเงาะไปจุ่มน้ำตาลแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้เจ๊
เพราะคนไม่จำเป็น
เงาะที่ดีอ่ะจะต้องหวานมาจากธรรมชาติ
เพราะคน
โดน3 ข้อหาแล้วเหรอจ๊ะ
คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ ชาวบ้านในชุมชนแถวนี้เขารู้หมดแล้วค่ะ ว่าแม่ค้าคนนี้ขี้โกง คนแบบเนี้ยต้องเอาเข้าคุกให้เข็ดเลยค่ะ จะได้ไม่กล้าออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ให้คนอื่นเขาเสียหายอีก จับเลยค่ะ
ไม่จับนะฉันเป็น
จามจับได้เลย
ไม่จับนะ
ได้ครับ
ฉันเป็นแค่แม่ค้าฉันไม่ได้ไปลักขโมยอะไรอ่ะ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
ปล่อยฉันปล่อยฉันไป